ห่อของขวัญแบบทรงกระบอกนะคะ เราจะมาวัดกระดาษก่อนนะคะ จับกระดาษมาชิดส่วนโค้งด้านบนทั้งสองข้างนะคะ พับให้เป็นรอยและตัดส่วนที่เกินออกค่ะ จับกระดาษทั้งสองข้างให้ชิดกับรอยโค้งด้านบน เสร็จแล้วพับเข้ามาเลยค่ะ และจะได้กระดาษที่อยู่ตรงกลางที่มีขนาดเท่ากับขวดเลยนะคะ เสร็จแล้วนำขวดมาวัดหนึ่งรอบพอดีนะคะ แล้วตัดกระดาษส่วนที่เกินออกค่ะ กระดาษที่ได้เราจะนำมาพับครึ่ง3รอบค่ะ กางกระดาษออกทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดกระดาษด้านล่างตามรอยพับ ให้เข้าไปชนกับรอยพับตรงกลางด้านล่างนะคะ นำขวดมาวางแล้วก็ติดกระดาษจากด้านข้างได้เลยค่ะ ตั้งขวดขึ้นเราจะพับจากด้านล่างก่อนนะคะ กางกระดาษด้านล่างออกอย่าให้มีรอยพับ ค่อยๆพับกระดาษให้เป็นจีบนะคะ ดึงเข้าหาจุดตรงกลาง เสร็จแล้วรีดกระดาษให้เรียบ ส่วนปลายพับเข้าด้านในเก็บงานให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วติดเทปใสนะคะ กับด้านที่เราตัดเป็นเส้นๆนะคะ พับกระดาษด้านบนลงมาเป็นแนวเฉียง ให้ชนกับขอบกระดาษด้านหนึ่ง พับเข้าไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วทับกระดาษลงไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนกันไปโดยรอบเลยนะคะ เมื่อพับอันสุดท้ายเสร็จ ให้สอดปลายเข้ากับชิ้นงานอันแรกนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม